ช่วงหน้าครับกลับมาดูอีกหนึ่งธุรกิจครับที่เต็มไปด้วย passion นะครับเต็มไปด้วยความตั้งใจครับนะฮะแล้วก็เต็มไปด้วยความหมายนะครับในธุรกิจที่ทำนะครับช่วงหน้าเรามาเจอแรงบันดาลใจของหนึ่งครอบครัวครับที่ก่อร่างสร้างตัวเป็นธุรกิจนะครับมาจากความรักในสิ่งที่ทำด้วยนะครับจะน่าสนใจขนาดไหนติดตามช่วงหน้าของบ่ายนี้มีคำตอบครับ กลับมาอยู่กับแจ็คไรเดอร์ครับและนี่คือบ่ายนี้มีคำตอบครับได้เวลาพามาดูอีกหนึ่งธุรกิจครับซึ่งเป็นแรงบันดาลใจดีๆทั้งของคุณแม่และคุณลูกครับโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยเคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับเพราะว่าเธอเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยโอ้เล่ามาขนาดนี้น่าสนใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นติดตามมาได้ในช่วงนี้ครับคนจะรวยช่วยไม่ได้ โอ้หลายคนบอกพอคุณแม่เป็นนักกีฬาทีมชาติอ้ายอยากรู้เลยนะครับว่าคุณแม่เนี่ยแข่งขันกีฬาประเภทอะไรนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ คุณแม่ทำกีฬาประเภทนี้ครับ นึกออกไหมครับ ว่ายคลื่นถูกต้องครับเว้ยอะไรล่ะว่ายคลื่นอะไรว่ายน้ำนี่มีน้ำมันว่ายคลื่นโอ้นะฮะและแน่นอนครับตอนนี้เราอยู่กับครูเล็กและน้องสปรินสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ นะฮะเป็นไงเมื่อกี้คำใบ้ผมเคยมีใครใบ้อย่างนี้ไหมฮะ
ไม่เคยมาก่อนเลยค่ะ
นี่ว่ายแล้วก็มีมีมีน้ำใช่ไหมน้องสปรินรู้ใช่ไหมครับรู้เวลาที่
<chuckles>
พี่อธิบายเนี่ยว่ายน้ำเนี่ย ไม่รู้นะคะโอเคค่ะนะฮะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้แต่บางที จินตนาการกับความรู้ก็ไปกับผมไม่ได้นะครับผมนะฮะเอ้า แนะนำตัวนิดนึงนะฮะนี่คือครูเล็กนะครับซึ่งโอ้โหหลายคนบอกครูเล็กอาอาจจะไม่ค่อยคุ้นแต่ถ้าพูดถึงชื่อจริงนามสกุลจริงนะฮะระวีอินทรพรอุดม
ค่ะ
ถูกต้องไหมนะฮะหลายคนก็จะคุ้นชื่อแล้ว ย้อนกลับไปที่ครูเล็กก่อนเลยครูเล็กครับ เป็นนักกีฬาทีมชาตินะฮะในเรื่องของการว่ายน้ำเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาเอากี่เหรียญเอาอะไรไหมฮะเล่าเกียรติประวัติสักนิดนึงฮะคุณเล็กครับ
ค่ะ ก็เป็นอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาตินะคะก็เล่นให้ซีเกมทั้งหมด
อืม
ห้า สมัยค่ะ
อืม
เอ่อ ปีซีเกมครั้งแรกก็ปี หนึ่งเก้าเก้าสามค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าสาม
ค่ะ
หนูยังอยู่ที่ดาวอังคารเลยนะลูกตอนนั้นน่ะหนึ่งเก้าเก้าสามนะลูก
<chuckles> แล้วครั้งสุดท้ายก็ปี สองพันหนึ่งค่ะ
อ่า
แล้วก็ได้รับมาทั้งสิ้น สิบเจ็ด เหรียญทองค่ะ
สิบเจ็ดเหรียญทองคุณผู้ชมครับเอารออะไรปรบมือเพื่อเป็นเกียรติสิครับทุกคนโอ้
ขอบคุณค่ะ
สิบเจ็ดเหรียญทอง หนูเห็นครบทุกเหรียญไหมลูก ไม่เห็นนะ
ไม่เคยเห็นสักเหรียญ
<laughs> นะฮะกับลูกสาวนะน้องสปรินต์เนาะนะฮะคงเล่าย้อนกลับไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงการทำธุรกิจนะฮะในความในแรงบันดาลใจของลูกสาวด้วยนะฮะเพราะว่าทุกธุรกิจเนี่ยผมเห็นแล้วเกิดจากลูกสาวทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครูเล็กครับเล่าเรื่องตัวเองก่อนเพราะจริงๆครูเล็กเนี่ยก่อนหน้าที่จะกลับมาทำธุรกิจเกี่ยวกับการเปิดสอนว่ายน้ำเด็กเนี่ย ครูเล็กไปทำงานประจำแล้วเนาะคือหลังจากเป็นทีมชาติจบปั๊บก็ออกไปทำงานประจำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็ อ่า หลังจากที่อำลาวงการว่ายน้ำแล้วอะค่ะก็กลับไปเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรี
อืม
แล้วก็เรียนต่อปริญญาโท
อืม
แล้วก็
อืม
ด้วยความที่เราเป็นคนที่ทำอะไรเราก็ค่อนข้างจะตั้งใจ
อืม
ตอนนั้นก็เลยไปเป็นอาจารย์ประจำ เพราะว่าอาจารย์เขาก็เห็นศักยภาพในตัวเรานะคะ
อ๋อ อืม
ก็ไปเป็นอาจารย์ประจำ แล้วก็ อ่า เรียนปริญญาโท แล้วก็เจอกับสามี แล้วก็แต่งงานกัน
อืม อ่า
ทีนี้ก็ช่วงนั้นก็ยัง ยัง ยังไม่ได้ออกไปจากวงการว่ายน้ำซะทีเดียว ก็มีสอนว่ายน้ำบ้าง
แล้วเป็น เป็นอาจารย์ประจำนั้นสอนอะไรครับ
สอนคอมพิวเตอร์ค่ะ
โอ้ไปคนละเรื่องเลยคุณเล็ก
บริหารธุรกิจคอมพิวเตอร์ค่ะ
เออ เออเออ
แล้วก็ทีนี้พอแต่งงานก็ได้สัก สี่ห้า ปีก็มีลูกก็คือมีสปรินต์เนี่ยแหละค่ะ
อืม น้องสปรินต์
แล้วด้วยความที่ว่าพอเราสอนหนังสือเสร็จตอนช่วงกลางวันตอนช่วงเย็นเราก็จะไปสอนว่ายน้ำ
อืม
เขาก็ไปกับเราตั้งแต่เล็กๆ จนช่วงที่เขาประมาณ ขวบหนึ่งขวบครึ่งเขาเริ่มจะเดินได้
อืม
แล้วเขาก็จะไปอยู่ที่ริมขอบสระตลอดเวลา
อืม
ซึ่งเราก็ต้องคอยดูเขาตลอดเวลาเพราะว่าเราก็กลัวว่าเราแวบเดียวเท่านั้นอ่ะ
อืม ตุ้มหายไปอุ้ย
บางทีเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าเขาเนื่องจากเขาอยู่ที่สระเขาก็เลยจะไม่กลัว
เออ อืม อืม
ทีนี้ก็เราก็เป็นกังวลก็เลย อ่า ตอนนั้นก็เลย drop drop ช่วงสอนหนังสือมาก่อน เพราะว่าเราเห็นว่า
อ่า
เออ ชีวิตของลูกอะสำคัญกว่าตอนนั้น
อ่า
ก็เลยมาสอนเขา
อ่า
พอสอนเขา เขาเริ่มว่ายได้ตั้งแต่ประมาณขวบเจ็ดเดือน
อืม
ก็มีเพื่อนๆหลายคนก็สนใจแล้วว่าอยากที่จะให้เราอะสอนลูกเขาบ้าง
พอขวบเจ็ดเดือนนี่เริ่มว่ายน้ำได้นี่คือ
ใช่ค่ะ
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ต้องใช้คำว่าเกิดเพื่อสิ่งนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วสุดท้ายก็เลย
แล้วหลังจากนั้นก็เลยเปิดเป็นโรงเรียนสอนว่ายน้ำค่ะ
อ่านี่นี่ที่มาที่ไปนะฮะคือในช่วงเวลาของเอ่อการทำธุรกิจเนี่ยหลายครั้งมันเกิดจากนะฮะความเขาเรียกว่า ทิศทางของชีวิตนะมันหันเหเหมือนกันนะฮะตอนไปเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์ผมเชื่อว่าคุณเล็กก็คงนั่งคิดในใจว่าตอนที่ว่ายน้ำอยู่ตอนเป็นนักกีฬาทีมชาติไม่คิดว่าภาพตัวเองจะมาเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือมันเหมือนกับว่ามันแล้วแต่ช่วงจังหวะของชีวิตมากกว่าค่ะ
ใช่ไหม เออ
ตอนนั้นก็ตอนที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญอะนะคะ
เออ
ก็
อืม
ก็ชอบนะคะ ก็คือ enjoy การสอนตรงนั้นเหมือนกันนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าพอเหมือนชีวิตมันก็มี มีพลิก พลิกผันมาค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
ตอนที่เปิดโรงเรียนสอนว่ายน้ำเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร
อืม อืม
ก็ พอดีหลานสาวอะค่ะ ก็คือลูกของพี่สาวคนแรกอะชื่อเบบี
อืม
เราก็เป็นสปรินต์เราก็เลยมาตั้งชื่อว่าเป็น
อืม
Baby Sprint ค่ะเป็นโรงเรียนสอน
Baby Sprint ซะเลยเอา
ใช่ค่ะ
ชื่อของลูกสองคนมารวม
ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะ ก็คือมันไม่มีทางเปลี่ยนอยู่แล้วไงค่ะก็โอเคค่ะ
อ่า
<chuckles>
<laughs> ชื่อลูกชื่อเล่นนี่ไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่านะฮะพอเปิดสอนว่ายน้ำเป็นยังไงบ้างครับ feedback ครับ
ก็ในช่วงแรกๆก็ยังยังคนยังไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีการทำประชาสัมพันธ์อะไรมากมายอะนะคะก็แต่
อืม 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 สอนกันเฉพาะแม่ๆที่รู้จักกันก่อนเป็นเพื่อนน้องสปรินต์บ้างนู่นนี่นั่นโน่น
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็พอเริ่มพอลูกเพื่อนๆเขาเริ่มว่ายได้อย่างเงี้ยค่ะคนก็มักจะถามว่าไปเรียนที่ไหนไปเรียนที่ไหนใช่ค่ะ
อืม อืม นะ
แล้วก็เอ่อต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วก็จำนวนนักเรียนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามตามจำนวนเด็กที่ว่ายได้แล้วก็ปากต่อปากจากแม่สู่แม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมจนวันนี้ครูเล็กครับคอร์สที่สอนอยู่เนี่ยมีเด็กนักเรียนอยู่อยู่ในความดูแลสักกี่คนครับ
ก็มีเด็กนักเรียนอยู่ในความดูแลประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยคน แต่ว่า
<laughs>
ถ้าเป็นเด็กที่เรียนกับเรามาตั้งแต่แรกคือเราสามารถทำเด็กให้เรียนให้สามารถว่ายน้ำยี่สิบห้าเมตรได้ก็คือเอาตัวรอดได้เนี่ยประมาณพันกว่าคนค่ะ
โอ้โห
เราก็มีการเก็บสถิติเด็กค่ะ
คุณเล็กมี plan ไหมฮะถึงขนาดว่าลูกศิษย์ของเราเนี่ยจะมีใครที่มีแววขึ้นไปพัฒนาเป็นนักกีฬาทีมชาติได้
ค่ะก็มีค่ะคือปัจจุบันเนี่ยก็
อืม
เริ่มเข้าสู่นักกีฬาเยาวชนทีมชาติกันแล้วอะค่ะ
อืมอืมหื ม
ก็คิดว่าจะก็จะผลักดันไปเรื่อยๆค่ะ
อ่านะกลับมาที่ลูกสาวน้องสปรินต์อ่าสรุปแล้วตอนนี้หนูชอบกีฬาว่ายน้ำขนาดไหนคะลูก
ชอบแบบอยากเป็นเหมือนมาม่า
โอ้ยอยากเป็นเหมือนมาม่าเลยมีแรงบันดาลใจนะลูกเนาะโอ้โหแล้วก็เห็นความสำเร็จของมาม่านะฮะแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำน้องสปรินต์ก็มีการแวะระหว่างทางก่อนนะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับวันนี้เองเนี่ยที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่เกิดจากแรงบันดาลใจของสปรินต์ทั้งนั้นเลยนะฮะคุณเล็กครับนะฮะข้างหน้าน้องก่อนเลยอันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งรู้จักมาเมื่อไม่นานนี้ผมไม่รู้จักครั้งแรกเนี่ยที่บ้านของคุณพลอยชิดจันทร์ลูกเนี่ยชอบเล่นจนทำขายเหมือนกันอืมนะฮะตอนนี้สปรินต์ก็เหมือนกันชอบเล่นสลามใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
จนทำนี่ advance แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับทำขายเออเล่าให้ฟังหน่อยลูกมันมันมันสนุกยังไงอะไรอย่างเงี้ยลูก
ก็คือตอนเด็กๆอ่ะเป็นคนชอบทำสไลม์อยู่แล้ว แล้วก็เอาไปให้เพื่อนเล่น
อืม
แล้วเพื่อนก็บอกว่าเออมันก็ดีนะททำขายไหม
อืม
หนูก็เลยบอกว่าก็ดีเหมือนกัน
อืม
ก็เลยเกิดทำขายว่า
แล้วทำอันนี้ทำคนเดียวหรือว่ามีเพื่อนเป็นหุ้นส่วนด้วย
ทำคนเดียวค่ะ
โอ้ทำคนเดียวเลยโอ้เก็บหมดเลย
มีมาม่าช่วยด้วย
ให้มาม่าช่วยหุ้นส่วนของหนูก็คือมาม่า
จะมีคุณพ่อเป็นนายทุนออกเงินแต่ว่าจะไม่ได้ส่วนแบ่ง
อ๋อ คุณพ่อเป็นนายทุน อ
อ้าว
๋อคือมีแต่จ่ายออก
ทั้งหมดเป็นของลูก ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสลามที่ไม่มีต้นทุนค่ะ
แต่ไม่มีรับเข้า
ทุกอย่างคือฟรีหมดที่เห็นค่ะ ได้เท่าไหร่ก็เข้ากระเป๋า ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> กำไรเห็นเห็นค่ะ
มีความสุขไหม มีความสุขนะมีความสุขนะไม่ได้ตอนนี้ไม่สมัยก่อนมีความสุขในการเล่นสลามแต่วันนี้มีความสุขในการเห็นเงินเข้ากระเป๋าด้วยเนาะเออเออนะฮะทำยากหรือเปล่าคะลูก
ก็ไม่ยากค่ะก็เราต้องมีอุปกรณ์เยอะอยู่เหมือนกัน
ไม่ยากเนาะ อ๋อมีอุปกรณ์อุปกรณ์นี้วันนี้เตรียมมาจะทำให้ดูด้วยนะฮะเอองั้นก่อนจะทำเดี๋ยวเล่าถึงอย่างอื่นก่อนแล้วหนูนอกจากสลามหนูมีอย่างงูนี่อีกหลายอย่างเลยอะลูก
ค่ะ
เออทำอะไรบ้างเนี่ย
มีผงผักมี
อันนี้มีอะไรที่เขาชี้
อันนี้ผงผักก่อนอ่าโอเคงั้นเล่าเรื่องผงผักก่อน
อ๋อ
ไปยังไงมายังไงถึงทำผงผักลูก
ตอนเด็กๆเป็นคนไม่กินผักค่ะ แล้วก็แบบ
โอ้
มาม่าก็เป็นห่วงก็คือเป็นนักกีฬาแล้วก็ต้องกินผักมันจะได้แข็งแรง แต่ว่าหนูเป็นคนแบบไม่ได้กินผักอยู่แล้วก็
อืม อืม
มาม่าก็อยากให้หนูกินผักหนูก็เลยมาม่าก็เลยผลิตอันนี้มาพอหนูกินได้ก็เริ่มเริ่มทำให้ดีขึ้น
อืม ก็แบ่งปันให้คนอื่นด้วยการขายด้วย
ใช่ ค่ะ
นะ นะฮะวันนี้มีผงผักของตัวเองด้วยนะครับอันนี้มันกินมันใช้ยังไงฮะคุณเล็กครับ
ค่ะ ก็ผงผักเนี่ยนะคะ ก็เวลากินก็สามารถผสมกับนม หรือว่าถ้า ถ้ากินผักไม่ได้ก็ต้องแปรรูปนิดนึงใส่ในไข่เจียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แค่ครึ่งช้อนชาค่ะ ก็เท่ากับสลัดผักชามใหญ่แล้วอะค่ะ
ว้าว
ในแพ็กเกจด้านหน้าเนี่ยน้องสปรินเขาจะเป็นคนวาดเองนะคะรูปข้างหน้าค่ะ
อ๋อเหรอฮะ อันไหนเอ่ย
ตรงตรงอันไหนก็ได้ค่ะ นั่นก็ได้ นั่นแหละ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เขาวาดรูปตรงข้างหน้านี้เองใช่ค่ะ
นี่วาดรูปเองเหรอ โอ้น่ารักนะฮะเนี่ยฮะรูปต่างๆนะครับที่อยู่ในผงผักนะฮะน่ารักมากๆเลยอ่ะโอเคมีผงผักไปต่อนะครับเพราะว่ามีเยอะนะฮะไล่ต่อมาฮะลูก
ตัวการ์ตูนเขาเป็นคนวาดเองใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นเอ่อแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์นะอันนี้แอลกอฮอล์สปรินแน่นอนเพราะมีรูปสปรินด้วยยกมือไหว้อยู่ไหนลองทำท่าเหมือนให้เหมือนที่ <laughs> คุณผู้ชมน่ารักเดี๋ยวนะในรูปมันก็จะไหว้อยู่ไหว้อยู่เออนี่ไหว้จริงนี่ตัวจริงอ่านะฮะมีบรรดาสเปรย์แอลกอฮอล์ต่างๆนะครับมีอันนี้เป็น
น้ำนมค่ะ
น้ำนม
ออยน้ำนม
น้ำนมยังไงฮะ
ออยน้ำนมเป็นแบบ เออเวลาเราผสมกับน้ำนะคะ มันก็จะเป็นขุ่นๆแล้วก็เอามาถูตัวได้ค่ะมันก็จะ
อืม อ๋อ เอามาขัดตัวล้าง
คล้ายๆสครับ
มันจะเป็นมันจะเป็นออยล์
ตัว
แล้วพอเราผสมน้ำเข้าไปมันก็จะแตกตัวเป็นน้ำนม
โอ้โห
ประมาณนี้ นั่นจะเป็นรุ่นแรก นี่จะเป็นรุ่นต่อมา ก็คือจะผสมผงทองคำเข้าไปด้วย สามารถใช้นวดตัวก็ได้ หลัง หลังฝึกซ้อมก็จะนวดให้สปรินต์หลังฝึกซ้อมค่ะ
โอ้ย โอ้โห มันเกี่ยวเนื่องไปทั้งหมดเลยนะครับมันเกี่ยวเนื่องไปทั้งหมดเลยนะฮะจริงๆแล้วใครสนใจเอาอย่างนี้ดีกว่า ให้ไปที่ช่องทางของสปริน ใช่ไหมลูกมีแฟนเพจขายของใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าไปดูที่ไหนได้ลูก
เอ่อ Sprint Superfast Food ค่ะ
อ่านะฮะในนั้นก็จะมีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างค่ะ
และคุยตอบเองได้ไหม
ในนั้นจะเป็นบอทคือคุณพ่อเขาเป็นคนทำเอง
เอาคุณพ่อจัดการ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเราก็ที่บอกว่าเจอกันเรียนเรียนคอมแล้วเจอกันคุณพ่อก็เลยเป็นคนจัดการ
อืม อ่า advance คุณพ่อขั้น advance แล้ว
ในช่องทางตรงนั้นใช่ค่ะ
อืมอืมนะฮะโอ้ผลิตภัณฑ์มากมายเข้าไปดูกันได้แต่ผมย้อนกลับมาอยากมาถามก่อนนะฮะว่าอย่างคุณแม่เองนะฮะถ้าเรื่องธุรกิจคุณแม่ก่อนการเปิดโรงเรียนสอนว่ายน้ำผมขออนุญาตถามเรื่องหัวใจสำคัญของการเปิดโรงเรียนสอนว่ายน้ำสำหรับเด็กในธุรกิจนี้ของคุณแม่ก่อน
ค่ะ ก็ได้ทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่รักมันก็ไม่มีวันขาดทุนนะคะ
อืม อืม
คือแค่ชีวิตเราเกิดมาแล้วเราได้ทำในสิ่งที่มันชอบ
อืม
ในสิ่งที่มันรักแล้วก็สามารถดูแลครอบครัวได้
อืม อืม
แล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้ดูแลลูกได้อย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตค่ะ
อืม อืมกลยุทธ์ที่ทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเมื่อกี้คุณเล็กเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าปากต่อปากเนาะนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยคุณเล็กมีทำวางแผนการตลาดอื่นๆยังไงบ้างสำหรับโรงเรียนสอนว่ายน้ำเด็กของเรา
ค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เคยทำการตลาดชนิดอื่นเลยอะค่ะแล้วก็ทำกันเองในครอบครัวก็คือมีอ่าตัวเล็กเองกับสามีแล้วก็พี่ชายแล้วก็พี่เขยแล้วก็คุณพ่อคุณอ่ะพี่พี่ชายพี่สะใภ้แล้วก็คุณพ่ออย่างเงี้ยก็คือทำกันเองในครอบครัวค่ะ
เหรอฮะ เออเออ อืม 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 อืมตอนนี้ถ้าจะไปเรียนไปเรียนที่ไหนฮะ
มีเราทุกคนเป็นผู้บริหาร ก็ที่อยู่มีที่เดียวนะคะก็คือที่บางกรวยอะค่ะ
อืม อืมอืม
สามารถ search Google Map ได้ค่ะ
อืมอืมอืมส่วนของสปรินท์คะขายของเนี่ยเรามีวางแผนการตลาดไหมคะลูกไม่มีนะคะเออเออ
เหมือนคุณแม่เลยทุกอย่างเหมือนคุณแม่เลย
แล้วแล้วจะขายยังไงลูกส่วนใหญ่ขายใครลูก
ขายเพื่อนๆ
ขายเพื่อนอันนี้ผมพูดจริงๆนะฮะเด็กหลายๆคนเนี่ยเกิดจากจุดนี้จริงๆนะครับอยากเล่นอะไรนู่นนี่นั่นนอนก่อนแต่คนที่มีหัวธุรกิจการค้าจะมองอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยถ้างั้นเราเราเอามาขายเพื่อนดีกว่า
ขายเพื่อนขายเพื่อนแม่ขายเพื่อนพ่ออย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ได้เยอะเลยค่ะ
<laughs> เออนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่หนูรักด้วยถูกต้องไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อทำแล้วมันมีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
อืมเวลาคนที่เขาใช้ของเราเราเห็นเขาใช้ของเราหนูรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก happy ค่ะ
อืม
ให้แบบ แบบมันมีทำให้หลายๆคนเขามีความสุขค่ะ
เนาะเนาะเราก็ได้แบ่งปันความสุขให้คนอื่นได้เล่นด้วยเนาะโอ้จริงๆอยากดูโชว์แต่ไม่รู้ว่าทำยากทำนานไหมอะ
ใช่
จะมีแบบที่ทำสำเร็จมาแล้วลองเล่นให้ดูไหมคะ
สลามอะลูก เอาลองเล่นให้ดูดีกว่าเออสลามเขาเล่นกันยังไงเอออยากรู้เออเออเออ
อันนี้เป็นสูตรนุ่มฟูค่ะ
นี่ เอามันจะมาเป็นอย่างนี้ครับทุกคนเฮ้ยมันยืดได้โอ้เด็กๆเขาก็จะขยำกันเนาะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เหมาะตั้งแต่อายุกี่ขวบเป็นต้นไปครับคุณเล็ก
สามขวบเป็นต้นไปอะค่ะก็คือจะต้องไม่เอาของเข้าปากแล้วอะค่ะ
เออ ต้องรู้แล้วต้องแยกแยะออกอันไหนกินได้กินไม่ได้
ใช่ค่ะ อันนี้อากงกับอาม่าของสปรินเขาก็ซื้อไปนะคะบริหารกล้ามเนื้อมือค่ะ
ฮะ อ๋อ <laughs> ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็มาบริหารกล้ามเนื้อมือ
ขายได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็แบบสมองได้คิดอะไรไปด้วยเนาะโอ้
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะเด็กๆเขาจะเล่นกันแล้วจริงๆข้างหน้าของสปรินต์เนี่ยมีอีกหลายสีเลยซึ่งในเพจของเรามีขายทุกสีเลยใช่ไหมลูก
มีทุกสีค่ะ
มีทั้งประเภทแบบใส ทั้งประเภทแบบขุ่น และทั้งประเภทแบบมี glitter วิบวับด้วยใช่ไหมลูก มีไหม
เอ่อ glitter เอ่อยังไม่มี
ยังไม่มีแต่พี่เห็นเงาเงาอันนั้นไม่ใช่ glitter แต่เป็นฟองจ้ะ
มันเป็นฟองค่ะ
จ้ะ นี่พี่ เหงาเองนะฮะทักเป็น glitter นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับกลับมาตรงนี้ดีกว่าพอคนดูแล้ว สิ่งที่เห็นคือเออเวลาที่ทำธุรกิจในครอบครัวแบบเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ยมันก็มีความสุขโดยเฉพาะครูเล็กนะฮะเมื่อกี้สะท้อนให้เห็นแล้วว่าคือทำในสิ่งที่ตัวเองรักอ่ะ มันไม่มีขาดทุนเลย
ใช่ค่ะ
มันไม่มีขาดทุนจริงๆครูเล็ก
อย่างตัวสปรินต์พอเขาอยากมาทำสไลม์อย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้คิดถึงว่าทำแล้วมันจะต้องกำไรหรือขาดทุนเราถามเขาว่าเขาชอบไหมเขาอยากทำจริงไหม
อืม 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 อืม
พอเขาบอกว่าเขาชอบเขาอยากทำซึ่งเราเห็นเขาเล่นมาประมาณ
อืม
สามสี่ ปีแล้วอะค่ะเราก็รู้ว่าเขาค่อนข้างจะชอบ
อืม อืมอืม
ก็เลยสนับสนุนเขาก็บอกว่าเขาต้องการอะไรก็บอกพ่อได้เลยนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อจัดการให้หมดเลยค่ะ
อืม อืมอืม อืมนะฮะในสมัยก่อนมันอาจจะเป็น pattern นะอาจจะต้องส่งลูกไปเรียนดนตรีลูกนู่นนี่นั่นโน่นแต่วันนี้ความสนใจของเด็กมันหลากหลายขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเด็กเนี่ยได้รู้นะครับช่องทางใหม่ๆที่เขาจะพัฒนาเอ่อเรื่องของศักยภาพในชีวิตตัวเองได้มากขึ้นถูกต้องไหมคุณเล็กถ้าเทียบกับย้อนกลับไปในสมัยเราเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้เห็นอะไรที่มันหลากหลายขนาด
มันก็จะมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะ ซึ่งเราก็มองว่าเขาโตขึ้นเนี่ยด้วยด้วยสังคมยุคใหม่เขาอาจจะไม่ต้องยึดติดอยู่กับอาชีพนั้นๆเขาอาจจะสามารถทำอาชีพใหม่ขึ้นมาได้แล้วทำแล้วมีความสุขที่อย่างที่เล็กบอกว่าทำอะไรแล้วมีความสุขมันเป็นกำไรชีวิตอะค่ะ
อืม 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 นะฮะแล้วที่สำคัญคือสิ่งที่ได้มาคือการเพิ่มทักษะและประสบการณ์ในชีวิตของเขา
ใช่ค่ะ
มันได้สมรรถนะทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชมครับซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยสำคัญมากๆการที่เด็กจะเติบโตขึ้นมาพร้อมกับสมรรถนะที่จะอยู่ในสังคมได้พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนไปตามสังคมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือได้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขด้วย
ค่ะ
โอ้นี่เป็นสิ่งที่ผมว่ากำไรล้ำค่าแล้วคุณเล็ก
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะส่วนที่สำคัญคุณเล็กครับนะฮะมาถึงตรงนี้ครับต้องปิดท้ายเรื่องธุรกิจครับรายการเราคุณเล็กครับ เห็นนะฮะจริงๆผมจะบอกได้ว่าธุรกิจของคุณเล็กนี่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับในส่วนของโรงเรียนสอนว่ายน้ำนะฮะโอ้โหพัฒนาเด็กไปได้เป็นพันๆคน กุญแจให้กุญแจแห่งความสำเร็จกับพวกเราสักนิดหนึ่งในการทำธุรกิจครับคุณเล็กครับ
ได้ค่ะก็อย่างที่แจ้งค่ะว่า ทำอะไรแล้วมีความสุขได้ทำในสิ่งที่ชอบได้ทำในสิ่งที่รักอะค่ะมันก็มันก็เป็นกำไรชีวิต
อืม
กุญแจแห่งความสำเร็จก็คือว่าเราเราลงมือทำเราตั้งใจจริงแล้วเราก็มีความจริงใจในการที่จะทำอย่างเช่นว่าเราเปิดโรงเรียนสอนว่ายน้ำเราก็มุ่งมั่นว่าทุกคนที่มาเรียนกับเราเนี่ยจะต้องว่ายน้ำเป็นเอาตัวรอดได้ตกน้ำแล้วไม่ตายแล้วพอคนมาเรียนแล้วเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการจริงๆค่ะธุรกิจมันก็ไปต่อได้ด้วยปากต่อปากว่ามาเรียนที่นี่เราว่ายน้ำได้จริงๆว่ายที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นในทะเลในแม่น้ำหรือว่าในสระว่ายน้ำคือ
อืม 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 อืม
ก็ว่ายได้จริงๆอะค่ะลอยตัวได้จริงๆค่ะ
ครับ ครับนะฮะมุ่งมั่นแล้วก็ชัดเจนกับเป้าหมายเนาะอ่า
ค่ะ
น้องสปรินท์คะ
ค่ะ
ฝากร้านไหมคะอยากฝากร้านไหม
หนูฝากสิ
<laughs> โยนให้คุณแม่เฉยเลย <laughs> นะก็ไปติดตามได้ในเพจของน้องสปรินท์นะที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะแล้วก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับผมนะเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยเนี่ยเรามีวิธีการที่วันนี้จะส่งเสริมเด็กๆนะครับให้มีความรู้และความสามารถนะครับในการที่จะใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขเนี่ยแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับผมมันต้องขอบคุณด้วยนะครูเล็กแล้วก็น้องสปรินท์นะครับมาเป็นตัวอย่างที่ดีของอีกหนึ่งครอบครัวครับที่เรียกว่าครบวงจรจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ